สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะเมื่อนี้เดินทางมาตามหวยอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะเนาะงวดที่แล้วให้เขานะคะ3ตัวโต๊ดเลยนะคะท่านผู้ชม057นะคะเนาะปูไห่เนาะเน้นที่57นะคะเนาะ กะถือว่าเขานะคะ เข้า3ตัวโต๊ดนะคะเนาะถ้าซื้อ3ตัวก็ได้โต๊ดนะคะเนาะ ค่ะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะท่านผู้ชม ฝากช่องน้อยๆไว้ให้ท่านผู้ชมไว้คอยเบิ่งแย่งแน่เด้อค่ะเนาะเฮาก็จะไปตามนำกันเลยงวดนี้1กันยานะคะ จะได้ตัวใดนะคะ1กันยายน64นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอเวิร์ดปีเลยบ่
แม่นบ่คะ
อ่อน เรียกผู้เขาเรียกอาจารย์เขาตัวใด
ฮะ
ด้วยผลคือเขาตะบนตาราง
โอ้ยเขาสามตัวเลยเนาะ
507
507เด้เลขปู
นิสัย
เน้นก็คักเลยแล้วก็ถามแล้วว่าหยัง
เอ้า เพิ่นให้มื้อนั้นเด้
ให้เมื่อไหร่ว่าอันนี้บ่ได้มานำ
ก็มื้อมาอั่น บ่บ่
เจ้าบ่ได้ทาย
จะบ่ได้ทายจะไปฆ่ากินแต่บักคออยู่นั่นเด้
เจ้าบ่ได้ทาย แนวทางงวดนี้นอนๆเลยเต็มเต็ม บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วง
ต้องห่วงเลยติปู
บ่ต้องห่วงเลย
แต่มันได้เข้าแล้วมันเข้าหมดปีเล่นบ่ปู
เห็นบ่เลขดับอาตมาเต็มสปีดบ่
<laughs>
ดับบนดับล่าง เนี่ยเอาเนี่ย
ปูให้ดับตัวใด
ดับงวดที่แล้วเนี่ย แม่นเบิดตัวนี้ดับงวดที่แล้วนี่เนี่ยดับงวดที่แล้วบ่มาจากโตเลยดับล่าง
อืม
อันนี้หวยบนนี่อันนี้หวยบนงวด
มันออกอีหยังวะ
อันนี้เลขดับ
ที่แล้วนี่เนี่ย นี่เลขดับ
เลขดับงวดที่แล้ว
นี่เลขดับงวดที่แล้วนี่ เนี่ย บัดดับงวดนี้บัดนี้ ดับบนดับล่างอันนี้ดับทั้งบนทั้งล่างอันนี้ดับล่างทายเอาให้ FC เพิ่นสิได้ลดต้นทุนในการซื้อลอตเตอรี่
อืม อืมอันนี้คือว่าเลขดับเนาะ
นี่เลขดับนี่ควรหลีกเลี่ยงนี่บนเลขท้ายบนนี่ไปกลับตรงตัวนี่เนี่ย แนวทางดับ บนดับบนล่างตรงตัวนี่ มี1 4 4 1 3 1 1 3 3 6 6 3 3 4 4 3 4 6 6 4 6 1 1 6บาทที่นี่ดับล่างตรงตัว เนี่ยแมนเบิดนี่ดับล่างฮอดพี่ ประหยัดเงินหลาย
อืมนี่คือเลขดับเนาะ
นี่คือเลขดับมาที่นี่มา วันนี้อาจารย์นั่งแล้ว โอ้ เป็นตะลุ่ยครับหายมันใดเด้อเลขไทยเด้อ
ตัวใดครับ
หายมันใดเด้อ
ตัวใดครับ
เลยค่ะ
นั่งได้8วิ่ง8ลอง6 2 8 6 8 6บ่ต้องกลับเลย
อืม
ข้างล่างอันนี้3ตัวหน้า3ตัวท้ายเด้2 8 6 6 1 8 4 2 8 4 1 8เอาซื้อไทยบนได้
ขายลอตเตอรี่เนาะ
3ตัวหน้า3ตัวท้ายแล้วก็3ตัวท้ายรางวัลที่1ได้
ลอตเตอรี่
บานนี้ล่างได้บานนี้ ล่างวิ่ง4ตัวเดินคือ7
โอ้ครับ
7 4ตัวเดียวเลย4อยู่ไทย
อืม
7มาหลัก10 7มาหลัก10ตัวกันมันคือหา2ตัวเดียว บัดที่นี่ บนตรง บนล่างนี่ตรงตรงไม่ต้องกลับ แนวทางเลขรัฐบาลตรงตรงเด่นรวย บนล่างเนี่ยตรงตรงเด้อ
ค่ะ
ตรงตรงแบบบ่ต้องกลับเลยเนี่ยอันนี้คือตัวร่อง อันนี้เขาเรียกว่าหวยชุดนะหวยชุด หวยชุดอันนี้หวยชุด
อืม
หวยชุดนี่มันที่เข้าประจำ อันเนี้ยอันนี้คือตัวเด่นสองอันนี้คือตัวเด่น นี่คือตัวเด่นอันนี้บนอันนี้ล่างแต่ว่าอันนี้บนล่างไม่ต้องกลับ สำหรับผู้มีทุนนะ มาที่เนียน เป็นหยังเตี้ย ว่ามันสิมาเอาเบิ่งเลขกำลังวัน ข้างแรม กำลังวัน17 7หยังละบาดนี้เขาเด้บาดนี้7 2 7 8 7 4เขาเด้7 4นะ7ตัวเดินเด้4นางไซ8นางไซ8นางไซบาดนี้กำลังวันมัน7กับ2นี่มานำ2ก็มาได้เนี่ย2 2 8 2 2 4ไปเบิ่งใส่ตัวตัดตัวดับเอา2ก็มาได้เนี่ย หลักของมันมาสำนี่คือจังงวดที่แล้ว วันจันทร์กำลังวัน15มาบ่หานะ
มา
มา
7มาบ่น่ะนะ
อืม มาทั้งหาทั้งเจ็ด
<laughs> 3มาบ่น่ะ
ครับ
3มาลางแต่ว่า
มาครับ
มีงวดที่ผ่านมานี่ล่ะมันบ่เข้า2ตัว แต่งวดก่อนบุญ61 69เข้าเด้นี่61นี่ มานี้งวดนี่7
อืม
2 7 8 7 4ผาดบ่ได้2 2 2 8 2 4ที่แปลออกมาให้คือตัวนี้ ที่แปลออกมาให้คือตัวนี้ เนี่ยที่แปลออกมาให้คือตัวนี้2 2 2 4เนี่ย
28 72 74 78
2 8 7 2แต่ว่าเอามาใส่ตัดตัวดับ ตัวดับมีบ่2 4ดับเนี่ย2 4ตัดออกเลย2 8มีบ่2
จ้ะ
8บ่มี2 7มีบ่บ่มี2 1มีบ่ตัดดับเลย2 1 1 2นี่ตัดดับเลย
อืม
นี่มันจะได้หน่อยคูลงนี่วิธีนะ วิธีแบบเขาจะได้เน้นๆเหนียวนี่ ดับแล้ว2 4แล้วก็1 2 14มีบ่
มี
14มี
มี
นี่
ตัดดับได้แล้วนี่14 12
ดับ
24ตัดดับได้เลย
จ้ะ
ตัดดับได้เลยมันสิเหลือ18 17เด้อบ้านี่
72 74
72 74 78อยู่ในนี้มีบ่
78
บ่มีแล้วจ้ะปู่
บ่มีค่ะ
บ่มีเหลือซ้ำนั่นซ้ำนั่นละฟาดเอาโลด
อืม
บัดที่นี้ มาเบิ่งหลักร้อยใส่ได้บัดนี่ เอาอันนี้ตามสูตรมันเนาะงวดที่แล้ว สูตรบวก4 9 0 1มา0เห็นบ่มา0หลักร้อย บัดที่นี่ได้2 3 4 4มาเด้อบัดนี่
สี่มาหลักร้อยบ่ค่ะปู่
บ่4มา7 4อันนี้
บ่
74
2มาหยังล่ะ2กับ28เมื่อกี้นี่เด้268 286เมื่อกี้นี่เด้
อืม
เห็นว่าสั่น
อืมค่ะ
เห็นว่าสั่นมาได้หัน2มาได้หัน
ขั้นเขียว286เอาอัน285พอดีบ่ครับ
หาบ่ทันมี
หาบ่มีเห็นบ่ครับ
หาบ่ทันมีเดี๋ยวเบิ่งสูตรกัน อันนี้เลขดับบน งวดที่แล้ว1บวก1ได้2ดับ2ดับทุกหลักงวดนี้เลขท้ายมัน0 0บวก0ดับ0บนทุกหลัก รอเบิ่งว่าสิมาบ่นี่คือแนวทางเลขดับนี่สูตรเลขดับ ญาติโยมออกไปเอาเนี่ยให้ญาติโยมออกไปบวกใส่ได้รวด
อืม
ดับตลอดปี
แม่นอยู่เดิครับ งวดมื้อนึงผมมันไปเอาหาหนึ่งใส่ผมมัน
อ๋อ
เล
บวกโตของมันเองบ่
ขอันนั้นที่อาจารย์
บวกตัวของมันเอง เนี่ย
อืม
บาดนี้งวดนี้ก็บ่มีงวดนี้
เบิดปีเบิดปีบวกตัวของมันเอง
จ้ะ
ดับอันนี้ดับแนวทาง
อันงวดนี้รับศูนย์บ่ครับงวดนี้
ดับแนวทางบน งวดนี้ดับศูนย์
แม่นผมก็ว่าคือกัน
เบิดปี
ดับศูนย์บน
ดับศูนย์บนเฉพาะบนนะ
รับศูนย์บน บน
บัดที่นี่สูตรนี้มัน อันนี้สูตรบวก3ได้3 4 5ได้3 4 5 4มาได้ป่ะนี่
ครับ
4มา2อันเลยเด้แต่ว่าหามา4มาได้2อันแล้ว
ครับแม่นอยู่ครับ นั่นเห็นบ่มาอยู่น่ะ
3 3ก็มา2อันแล้ว
นั่นครับหามาอยู่
2 3 4อันนี้3 4 5 4มาแล้วเพราะฉะนั้น4เป็นตัวเด่นแล้วตอนเนี้ย 4 เป็นตัวเด่นแล้ว
แม่นแม่นครับ
อืม
เดี๋ยวบัดทีนี้เบิ้ง เบิ้งใส่อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้2 3 4นี่มันชนที่4กับ3มานี่อีกสูตร 7 9บัดนี้ เอาสูตร7 9ใส่
หลายสูตรบ่ครับ
โอ้ตัดใส่10สูตรเน้นใส่ตัวเดียวเลย2 3 4เอาบ่เป็นหยังเบิ้งเลขที่ เมื่อกี้นี่86กันบ่มี ให้เพิ่นเน้นได้286เนี่ย2กันมาเด้2กับ3ชนเด้ มาได้เด้บ้านนี่มาหลักร้อยได้เด้บ้านนี่
จ้ะ
286 386 986นี่คือตัวเดิน
อ
อืมื
ม
ตัวเดินคือ79นี่79นี่เอา79นี่ตัวเดินมาบ่พลาดเด้งวดที่แล้วก็มา79คือตัวเดิน เนี่ยเห็นว่าเนี่ย งวดที่แล้วนี่79ออกยัง7หลักร้อยว่า
เจ็ด แมน
ครับ
ถ้าวิ่งเห็นว่าวิ่งรวดนี่บ่มีเสีย
วิ่งเจ็ดกับเก้าบ่มีเสียติปู
บานี้ บานี้ตัวนี้ เลขเดินยังบานี้เดิน7กับ9ชนหยังชน
เจ็ดสี่
4ชน4เป็นว่า
ครับ
เต็มเต็มว่า
เต็มเจ็ดสี่
เต็มเต็มว่า เนี่ยเต็มเต็มว่าเนี่ย
แมน จ้า
อืม
เนี่ยเต็มเต็มเลย
74แม่นอยู่ครับ
เนี่ย บัดที่นี้ อีกสูตรหนึ่งบวก อันนี้วันจันทร์
กำลังวัน
วันจันทร์มันออกอยู่นี่เมื่อกี้นี่ ศูนย์นั่นก็เหรอ
ศูนย์
05กับ 32
057แล้วก็ 23เนาะ
จ้ะ
23ออก
จ้ะ
23 กับมา
อยู่นี่ ออกอยู่นี่ มานี่วันพุธ
เนี่ยวันพุธ
วันพุธมาเด้นี่
52
25
268มาเด้นี่ 268 418นี่หาก็มี
เออแม่นอยู่ค่ะ
อยู่ในนี่หาก็มี
จ้า
แต่ว่าตัวนี้มันเป็น
สอง
งวดที่แล้วมันบ่ขอตามหลัก7มาหลักร้อยเห็นบ่7 มาบนอยู่แต่ว่ามาหลักร้อย
ครับ
มาที่นี่อันนี้เก้าบน เก้าตัวเดินมาที่นี่เก้ามันบ่มีในสูตรทุกสูตรเลยมันมีแค่ตัวเดิน
จ้า
มีแค่ตัวเดินตัดเลยเพราะว่าเก้ามันมางวดเป็นงวด
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันสิมาได้แค่6มาแทนเก้า เนี่ย6มาแทนเก้า อาจารย์นั่งได้8มันสิ6ยังหรอ6 8เนี่ย
อาจารย์นั่งได้ตัวเดียวบ่เจ้าค่ะ
6 นั่งได้ตัวเดียวนั่งใส่ตัวเดียวครึ่งงวดที่แล้ว
10สูตรเล่นบ่ค่ะมาตัดใส่กัน
มาตัดใส่
โอ้อัน
10สูตรมาตัด
คือว่า
ใดบ่มาคือตัดออก
ใส่ ตัดออก
อืม
อืมออก
คือว่าเน็ตโดนเลขดับนี่ตัดออกเลยเพราะเลขดับนี่ไม่เคยผิดก็คือจัง
จ้ะ
ดับแต่ละอย่างเนี่ยเห็นว่าเห็นดับสูตรนี้บ่สัน3ปีเลยยังไม่ผิดจักเทียอยู่เนี่ยอันนี้เขียนสั้นๆไว้
จ้า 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 สูตรดับบนเนาะ
อันนี้สูตรติดนี่บนล่างบนล่างบนล่างเห็นว่านี่สังเกตโยมนี่บนล่าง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 บนบนล่างบนล่างบนล่างล่างบนล่างบนล่างบนล่างเห็นบ่ว่ามาเมื่อกี้นี่ก็ยังมาอีกเห็นว่านี่5นี่เห็นว่านี่
อืมครับ
จ้า
ก็ยังมาบนอีกอยู่เนี่ยมานี่3 4 5นี่4มาเด้เนี่ย
สูตรมาติปัว
4กับ3นี่3นี่ไปร้อยได้
นะครับอาจารย์จับคู่ให้
เนี่ย เอามา
โอ้เลขวิ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างเข่าสามตัวเลย แต่ว่าสามตัว
วันที่ 1เนาะ เดือน9 64รัฐบาล เขียนไว้เนี่ย โจทย์สิได้ มีรางวัล รัฐบาล บน แนวทางเด้อ วิ่ง8ตัวเดียวเลยไม่ต้องกลับ8 6
อืม
ไม่ต้องกลับด้วย
มันใจคักมันบ่ค่ะปู
2 8 6ให้มาเบิ่งใส่หลักร้อยตัวนี้ได้ให้
อืม
FC มาเบิ่งใส่หลักร้อยตัว286นี่86นี่มันมี286 386 986มีสำนันละมาได้แต่ว่าอาจารย์นั่งได้ตัวนี้
จ้ะ
คือกำลังวันนี่มันต้องมา
อืม
ต้องมาที่นี่ข้างล่าง เลขล่าง เอานอโหลดเที่ยวนี่งวดนี้
เอาบทในหางเดียวดีครับ
บนมีหางเดียว
หางเดียวแล้วหางเดียว
แต่ว่าก็มีเลขชุดอยู่
เอาแขนๆเลยป่ะครับ
เอาแคนรถ
เนี่ยมีเลขชุดนี่เลขชุดย่อมพอนี่ไทย FC เบิ้งนี่คือเลขชุดเนี่ย
ครับ ครับ เอาแขนๆรถมัน่
นี คือเลขชุดนี่
เอา มันยังบ่เปลี่ยนซับ
แต่ว่าตัวนี้ตัดแล้วตัวใดฮะตัวนี้เนาะ
12
12ติดดับแล้ว
14บ่มีบ่
1 2 4 ติดดับแล้ว
24
14นำ
14ติดดับแล้ว ที่เหลือคือ1 2 3 4 5 6ตัวเด่นมัน1 2 3 4ตัวรองมัน18กับ 17นอกนั้นดับหมดแล้ว
อืม
เลขเฉพาะเลขล่างเนาะค่ะปู่
เฉพาะเลขล่าง 52นี่ก็บ่ติดมั้งบ่ติดดับมั้งนี่
บ่ติดค่ะ
บ่ติดนี่อันนี้เป็นตัวร่องข้างล่าง
ค่ะ อืม
52ตัวร่องข้างล่างเนี่ยนี่คือคนมีทุนหาตัวนี้22
2 72
72 74 78 28บ่ต้องกลับ
ครับ
อืมบ่ต้องกลับ
สูตร
บ่ต้องกลับมันบ่
สูตรนี้
แนวทางนี้บ่ต้องกลับอันนี้คือกันตัวร่องมัน18 17ก็เอามาใส่ร่วมกันก็รวดมันดับไปแล้ว1 2 3เอามาร่วมกันนี่ซื้อแบบบ่ต้องกลับคือหาลอตเตอรี่เลขไทยหาตรงเลย
อืม
นั่นเป็นจังซั่น แต่ว่าตัวที่ เน้นให้ญาติให้โยม ควรหาลอตเตอรี่คือ
74
วิ่ง4
สี่
เอาไปใส่เลขเดินบานนี่เดินยังล่ะ เลขเดินกำลังวันเห็นบ่โยมพอกำลังวัน
ครับ
จ้ะ
17หากับมาหลัก10งวดก่อน6กับมาหลัก10งวดนี้มันมี2กับ7สีมาหลัก10ได้ เพราะฉะนั้น ไปที่
74
7 4
เพราะว่า 24 มันเป็นดับ
เพราะอีหยัง 2 4ดับแล้วนี่เนี่ย2หลัก10ก็จริง2
มันดับ
4ดับแล้วอาจารย์นั่งได้4นั่งได้8นะให้เฮงๆรวยๆเนี่ยทุกคนเนี่ย
รวยๆเลยครับรวยๆครับรวย
รวยรวย
สาธ
รวยๆเฮง
ุ
รวยรวย
74 ตัวเดียวเลยบ่ค่ะปู่
รวยๆเฮง
เนี่ยรวยรวยเอา
โอ้เอาให้เข่งจริงเลยบ่ครับนี่คือยัง
ว้า
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวด1กันยายน64นะคะนกก็จะสรุปให้เนาะ แนวทางในการเสี่ยงซื้อหวยรัฐบาลนะคะเนาะ
มันกับว่าล้ำเขาดีกว่า
บนวิ่ง 8นะคะเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่
งวดที่แล้วเขาวิ่งตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมวิ่งทั้งบนทั้งล่างเข้าเต็มๆเลยนะคะเนาะ
มีโยที่ยิงรักไปบูชาของปูสาม
บนวิ่ง8นะคะ3ตัวให้286นะคะเนาะแล้วก็
โยม
2ตัว86นะคะเน้นที่ 86 บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชม
มันสิมี
ส่วนล่างนี่ค่ะวิ่ง4นะคะเนาะ74ตัวเดียวเน้นๆนะคะ สำหรับคนทุนหน่อยซื้อเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แปะตา
เลขหน่อยๆโตนะคะเนาะบ่หลายโตอย่างละโตนะคะ
ผู้ดีตาดีบอด
บน1คู่ล่าง1คู่ กะไม่ต้องกลับด้วยนะคะเนาะน่าลงทุนอยู่นะคะเนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะ กะน่าติดตามนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเขานะคะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำแนเด้อค่ะกะไว้พบพอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมาร่ำรวยๆถูกหวยไปน้ำกันนะคะเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ สู้ผู้สู้คนนะคะเนาะ รวยๆไปด้วยกันนะคะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ